สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ พี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังอยู่แล้วนะครับ คงพอจะได้ยินชื่อมันพันธุ์สำปะหลังสายพันธุ์ อิทธิ1อิทธิ2และก็อิทธิ3กันบ้างนะครับ เนื่องจากมัน3สายพันธุ์นี้นะครับ เป็นมันสำปะหลังพันธุ์ต้านทานโรคใบด่างนะครับ ซึ่ง มูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย และก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ พัฒนาสายพันธุ์ออกมานะครับ ทีนี้พี่น้องเคยสงสัยไหมครับว่าเนื่องจากมีการพัฒนามาทั้งหมด3สายพันธุ์นะครับ ถ้าพี่น้องจะเลือกปลูกนะครับ ควรจะเลือกปลูกพันธุ์ไหนดีนะครับ พันธุ์ไหนนะครับ มีความสามารถในการต้านทานโรคใบด่างสูงที่สุดนะครับ พันธุ์ไหนมี เปอร์เซ็นต์แป้งสูงที่สุดนะครับ รวมทั้งพันธุ์ไหนให้ผลผลิตเฉลี่ย ต่อไร่นะครับ สูงที่สุด รวมทั้งปลูกแล้วนะครับ พันธุ์ไหนจะได้รับค่าตอบแทนสูงที่สุดนะครับ วันนี้ Kaset Part Time จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า ทำไมเกษตรกรจึงควรปลูกมันสำปะหลังต้านทานโรคใบด่างนะครับ ในภาวะปัจจุบันนะครับโรคใบด่างถือว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผลผลิต มันสำปะหลังมีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ โดยมีงานวิจัยว่านะครับ ถ้ามันสำปะหลังติดโรคใบด่างนะครับ ผลผลิตจะลดลงถึง 30-40% นะครับ นั่นหมายถึงรายได้จากการขายของพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ก็จะหายไปประมาณ 30-40% เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่านะครับ3สายพันธุ์ที่ประกาศออกมานั้นนะครับ เมื่อเทียบกับพันธุ์การค้าของไทยนะครับ เปอร์เซ็นต์การเป็นโรคใบด่างของ พันธุ์ต้านทานโรคใบด่างนะครับแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ข้อมูลนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ได้จากการทดลองและวิจัยที่ แปลงเกษตรกรอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ ในปี 2564/2565 นะครับ และในสถาบันวิจัยเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ปี 2565/2566 นะครับ มีการเก็บข้อมูลนะครับ ในช่วง 4 เดือน 6 เดือน และก็ 9 เดือนนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ ในช่วง 4 เดือน และก็ 6 เดือนนะครับ มีเปอร์เซ็นต์การติดโรคใบด่างอยู่ที่ 2.1% นะครับ ส่วนอีกที่2นะครับ ข้อมูลจากทั้ง2สถานที่นะครับ ไม่มี การติดโรคใบด่างเลยนะครับ ส่วนอีกที่3นะครับ เปอร์เซ็นต์การติดโรคใบด่างนะครับ อยู่ที่ 3.1% นะครับณข้อมูลณสถาบันวิจัยเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเก็บข้อมูลตอนอายุ 9 เดือนนะครับ นั่นหมายความว่านะครับจากข้อมูลชุดนี้นะครับ ใน3สายพันธุ์นี้นะครับ พันธุ์อิทธิ2นะครับมีความต้านทานโรคใบด่างสูงที่สุดนั่นเองนะครับ รองลงมาก็เป็นอิทธิ1นะครับส่วนอิทธิ3นะครับมี ความต้านทานโรคใบด่างหลังท้ายสุดนะครับในบรรดา3สายพันธุ์ แต่เมื่อเทียบกับพันธุ์การค้าของไทยอย่างเช่นพันธุ์เกษตรศาสตร์50ก็จะพบว่านะครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์50นะครับ เปอร์เซ็นต์การเป็นโรคใบด่างค่อนข้างสูงนะครับ เฉลี่ยแล้วก็น่าจะอยู่ที่ 40-50% นะครับโดยพบว่าข้อมูลที่ สูงที่สุดนะครับ อยู่ที่สถาบันวิจัยเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเก็บข้อมูลตอนอายุ 9 เดือนนะครับ เปอร์เซ็นต์การติดโรคใบด่างสูงถึง 57.8% นะครับ ส่วนห้วยบง60นะครับ เปอร์เซ็นต์การติด โรคใบด่างสูงที่สุดนะครับเก็บข้อมูล ตอนอายุ 9 เดือนนะครับณสถาบันวิจัยเขาหินซ้อน อยู่ที่ 76.1% นะครับ ส่วนห้วยบง100นะครับ เปอร์เซ็นต์การติดโรคใบด่างสูงที่สุดนะครับอยู่ที่ 79.7% นะครับเก็บข้อมูลตอนอายุ 6 เดือนที่สถาบันวิจัยเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โดยรวมแล้วก็อยู่ที่มากกว่า 70% นะครับโดยภาพรวม ส่วนข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้จะ เฉลี่ยมาจาก 11 การทดลองนะครับ ทำการทดลอง ใน2สถานที่นะครับที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาและสถานีวิจัยเขาหินซ้อนนะครับ โดยมีการทดลองทั้งหมด2ปีนะครับปีแรก 2565/2566 นะครับเก็บข้อมูลตอนอายุ 9 เดือนนะครับ ปีที่2นะครับ 2566/2567 นะครับข้อมูลตอนอายุ 3 เดือนนะครับ อีกที่1นะครับ เปอร์เซ็นต์การติดโรคใบด่างสูงที่สุดอยู่ที่ 4.6% นะครับ ส่วนอีกที่2นะครับไม่มีการติดโรคใบด่างเลยนะครับส่วนอีกที่3นะครับ เปอร์เซ็นต์การติดโรค ใบด่างสูงที่สุดอยู่ที่ 44.9% นะครับ ส่วนเกษตรศาสตร์ 50 นะครับ เปอร์เซ็นต์การติดโรคใบด่างสูงที่สุดนะครับ อยู่ที่ 57.8% นะครับ ห้วยบงร้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์การติดโรคใบด่างสูงที่สุดอยู่ที่ 91% นะครับ พิรุณ2นะครับ เปอร์เซ็นต์การติดโรคใบด่างสูงที่สุดอยู่ที่ 26% นะครับ ส่วนพิรุณ4เปอร์เซ็นต์การติดโรคใบด่างสูงที่สุด อยู่ที่ 15.9% นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าข้อมูลชุดนี้นะครับ เฉลี่ยมาจาก 11 การทดลองนะครับแหล่งที่มาก็ เป็นของมูลนิธิสถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทยและก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกเช่นเคยนะครับ ทีนี้เรามาดู ผลผลิตและปริมาณแป้งของแต่ละสายพันธุ์กันบ้างนะครับ เมื่อเทียบกับ เกษตรศาสตร์ 50 นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ มีผลผลิตเฉลี่ย ต่อไร่นะครับ 3 ตันกับ 676 กิโลนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 23.7% นะครับ อีกที่สองนะครับ ผลผลิตหัวสดเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 3 ตันกับ 896 กิโลนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 16.8% นะครับ ส่วนอีกที่3นะครับ ผลผลิตหัวสดเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 2 ตันกับ 629 กิโลนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 19.2% ส่วนเกษตรศาสตร์ 50 นะครับ ผลผลิตหัวสดเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 4 ตันกับ 950 กิโลนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 24.4% นะครับ ข้อมูลนี้นะครับเฉลี่ยมาจาก 5 การทดลองนะครับทำการทดลองในปี 2563/2564 นะครับ และก็ 2564/2565 นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับ ว่าผลผลิตและปริมาณแป้งเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อมูลชุดนี้นะครับ เฉลี่ยมาจาก 11 การทดลองนะครับทำการทดลองในปี 2563/2564 2564/2565 และก็ 2565/2566 นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ ผลผลิตหัวสดเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 4 ตัน 213 กิโลนะครับ เทียบกับเกษตรศาสตร์ 50 นะครับ อยู่ที่ 88.9% นะครับ ของเกษตรศาสตร์ 50 นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็อยู่ที่ 23.7% นะครับ อีกที่สองผลผลิตหัวสด เฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 4 ตันกับ 461 กิโลนะครับ เทียบกับเกษตรศาสตร์ 50 ก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับ อยู่ที่ 94.2% นะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 19.8% นะครับ ส่วนอีกที่ 3 นะครับ ผลผลิตหัวสดเฉลี่ยต่อไร่นะครับ อยู่ที่ 2 ตัน 926 กิโลนะครับ เทียบกับเกษตรศาสตร์ 50 นะครับ อยู่ที่ ผลผลิตคิดเป็น 61.8% นะครับของ Kaset Part 50 นะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 20.7% นะครับ เกษตรศาสตร์ 50 นะครับที่ใช้เป็นข้อมูลตัวตั้งเพื่อเปรียบเทียบนะครับ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 4 ตันกับ 734 กิโลนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 24.9% นะครับ จากข้อมูลที่ผ่านมานะครับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะครับก็คงจะมีคำตอบอยู่ในใจนะครับว่า ควรจะเลือกปลูก มันพันธุ์ไหนดีนะครับ แต่ถ้าพี่น้องท่านใดยังไม่ชัดเจนนะครับ Kaset Part Time จะพามาทำการจำลองราคาขายนะครับ โดย Kaset Part Time ยึดราคาขายมาจากราคามัน 25% โดยเฉลี่ยนะครับ ในวันที่ถ่ายทำคลิปนะครับ ที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง 25% นะครับมีราคารับซื้ออยู่ที่ 2.15 บาทนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์รองลงมานะครับก็ลดลงไปเปอร์เซ็นต์ละ5สตางค์นะครับ ต่ำสุดนะครับ 19% รับซื้ออยู่ที่ 1.85 บาทนะครับ ถ้าผลผลิตนะครับเป็นไปตาม การทดลองนะครับอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ผลผลิตหัวสด 4 ตันกับ 213 กิโลนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 23.7% นะครับ เมื่อนำไปขายเกษตรกรจะได้รับเงินนะครับ 8,636.65 บาทนะครับ นี่คือรายได้ต่อไร่ของเกษตรกรนะครับ ส่วนอีกที่สองนะครับ ผลผลิตหัวสดนะครับอยู่ที่ 4 ตัน 461 กิโลนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 19.8% นะครับ จำนวนเงินที่ขายได้นะครับก็จะอยู่ที่ 8,252.85 บาทนะครับ อีกที่3นะครับผลผลิตหัวสดอยู่ที่ 2 ตันกับ 926 กิโลนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 20.7% นะครับ จำนวนเงินที่ขายได้อยู่ที่ 5,559.40 บาท นะครับ ส่วนเกษตรศาสตร์ 50 นะครับ ผลผลิตหัวสดเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 4 ตันกับ 734 กิโลนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 24.9% นะครับ จำนวนเงินที่ขายได้นะครับอยู่ที่ 9,941.40 บาท นะครับ จากข้อมูลชุดนี้จะเห็นว่านะครับเกษตรศาสตร์ 50 นะครับ ยังเป็นพันธุ์มันสำปะหลังที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับพันธุ์มันสำปะหลังต้านทานโรคใบด่างทั้ง 3 สายพันธุ์นะครับ แต่ถ้าพื้นที่ใดนะครับมีการระบาดของโรคใบด่างรุนแรงนะครับ โอกาสที่เกษตรศาสตร์ 50 นะครับ จะให้ผลผลิตต่ำกว่า 4 ตัน 734 กิโลก็มีค่อนข้างเยอะนะครับอย่าลืมว่าจากข้อมูลการวิจัยนะครับถ้ามันสำปะหลังติดโรคใบด่างเยอะๆนะครับ โอกาสที่ผลผลิตจะลดลง 30-40% ก็มีค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเกษตรศาสตร์ 50 นะครับ มีการทนทานต่อโรคใบด่างนะครับ ค่อนข้างน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับพันธุ์ต้านทานโรคใบด่างทั้ง 3 สายพันธุ์นะครับ และเมื่อเทียบกับพันธุ์ต้านทานโรคใบด่างทั้ง 3 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็จะพบว่าอิทธิ1นะครับ ถึงแม้จะให้ผลผลิตหัวสดเฉลี่ยต่อไร่นะครับ ไม่ได้สูงที่สุด แต่เปอร์เซ็นต์แป้ง ก็สูงที่สุดนะครับ เมื่อคิดคำนวณเป็น เงินนะครับ ที่เกษตรกรจะได้รับต่อไร่นะครับ ก็จะสูงที่สุดนะครับ รองลงมาก็เป็นอิทธิ2นะครับ และก็ต่ำสุดคืออิทธิ3นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับ ที่พื้นที่ไร่ที่ท่านอยู่นะครับ มีการ ระบาด ของโรคใบด่างค่อนข้างรุนแรงนะครับ เป็นพื้นที่สีเหลืองหรือว่าพื้นที่สีแดงนะครับ พันธุ์ต้านทานโรคใบด่างทั้ง3สายพันธุ์นะครับ ทั้งอิทธิ1อิทธิ2และก็อิทธิ3นะครับ ก็เป็นพันธุ์มันสำปะหลังที่ท่านควรจะเลือกปลูกนะครับ เพื่อช่วยกัน ยับยั้งนะครับ หยุดยั้งการแพร่กระจายของโรคใบด่างนะครับ แต่หากพื้นที่ใดนะครับ มีการระบาดของโรคใบด่างไม่รุนแรงนะครับ หรือว่าไม่มีการระบาดของโรคใบด่างนะครับ พันธุ์ทางการค้าของไทยในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีผลผลิตหัวสดและปริมาณแป้งนะครับ ในเกณฑ์ที่สูงกว่า พันธุ์ต้านทานโรคใบด่างทั้ง3สายพันธุ์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ Kaset Part Time ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับ